อ่ะพี่รวยจับหวยฮานอยวันที่30ให้แม่หน่อยอ่ะ พี่รวยชอบตัวไหนมาเลือกเลยนะคะ นี่ มาค่ะเลือกมา ให้แม่หน่อยค่ะ นี่ค่ะ พี่รวยครับ เลือกมาตัวหนึ่งค่ะ ทำไมค่ะ พี่รวย มาทางนี้เลย นี่มาเลือกกระดาษให้แม่หน่อย นี่ พี่รวยชอบตัวไหนเลือกเลยค่ะ นี่ พารวยจับให้วันที่28ก็เข้านะคะ06อ้าวเร็วๆ เลือกเลยค่ะ ชอบตัวไหนก็จิกขึ้นมาคิดดีๆ เอาดีๆหมาโอเค อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ หมายเลข8นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่2กันเลยนะคะ บินไปจับตรงนู้นพารวยมานี่เลยลูกพารวย เลยค่ะ อ้าว ตัวที่2เลยค่ะ พารวยเลือกเลยลูกอ่ะ บินไปเที่ยวมาเมื่อกี้ รวยคะ รวย พารวยค่ะ นี่ เลข0ถึงเลข9นะคะอ่ะ พารวย ไม่ชอบตะกร้าสีชมพูเหรอลูก เอาตัวนั้นใช่ไหมมา โอเคตัวที่2ได้มาแล้วนะคะ หมายเลขตัวที่2ได้แก่หมายเลข3นะคะหมายเลขแรกคือหมายเลข8หมายเลขตัวที่2คือหมายเลข3นะคะ อ้าวขออีกตัวหนึ่งค่ะ มาอีกทีนึงอ๋อตัวนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค ตัวนี้นะ จิก3รอบนะคะตัวนี้ หมายเลข0นะคะ830นะคะ หวยฮานอยวันที่30นะคะพารวยจับให้830นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ